รายการนี้เหมาะกับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปอายุไม่ถึงปิดไปเลย
สวัสดีขอต้อนรับสู่เกมแก้คัน channel ดีรีวิวทุกคาสิโนวันนี้เราอยู่กันกับค่าย GTM แล้วก็เกม Red Dragon มังกรสีแดงไอสัตว์เอ้ยมา ทุนของกู 1,040 บาท อันนี้หน้ามันมีอะไรมั่งเนี่ย ทำความรู้จักก่อนนี่อะไร โอ้โหเฮียปรับตั้งค่าอะไรลายเบ็ดใช่ไหม ปรับตังก่อนเลยแล้วกัน60น่าจะดีไป มีอะไรกัน ไม่น่ามีเฮียอะไรให้กูดูแล้วมั้งเนี่ยไปเลยแล้วกัน เกมนี้อยู่ในค่ายของ GTM ชื่อเกมว่า Red Dragon มังกรสีแดง ภาพมันก็จะ มันจะสวยหรือมันจะไม่สวยกูจะให้คำนิยามว่าอะไรดีมันก็อย่างนี้แหละนะเป็นภาพการ์ตูนที่มองเลขไม่ค่อยจะชัดไอสัตว์ มึงก็ทำเลขให้มันชัดหน่อยก็ไม่ได้นะไอ้ส้นตีน เกมนี้อยู่ในค่ายของ GTM แล้วก็นั่นแหละอยู่ใน GTM นั่นแหละก็ชื่อเกมมังกรแดง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันไอสัตว์ หลายรอบและหลายคลิปที่ทำออกไปผลตอบรับ ไม่ใช่ตอดดิไอสัตว์เอ้ยตอบรับก็ดีมั่งไม่ดีมั่งก็ขอบคุณด้วยนะครับไอพวกที่มากดไลค์ให้กูขอบคุณมากเย็ดเค ไอพวกที่ไม่กดและกด unlike นี่แม่ง ไม่มีอะไรมากก็ขับรถขับลาระวังตัวให้ดีนะ <laughs> ไม่ได้แช่งไม่ใช่แช่งไอสัตว์พูดเล่นล้อเล่นก็ยังรักเหมือนเดิมยังจะรีวิวเกมให้ดูเหมือนเดิมเหมือนเคยทุกๆวี่ทุกวันจะทำให้พวกมึงเบื่อกันเลย ทุนของกูปั่นไปได้สักพักมัวแต่สาธยายแม่งก็เหลือแค่240 บาทไอ้เหี้ยเอ้ยจะจบคลิปไหมเนี่ย มาเราจะรุ้นกับ น่าจะเป็นหีบสมบัตินั่นแหละ ดูท่าทางและ playtable กูก็ไม่ได้ดูคุณสมบัติเกมก็ไม่ดูก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนแม่งคือการเข้าโบนัส แต่จากการคาดคะเนดูแล้วกล่องสมบัติน่าจะใช่ที่สุด แล้วแม่งไปไหนหมดเนี่ยไอ้เหี้ยมาเหลือ110มาได้อีกรอบหนึ่งด้วย super win เฉยไอ้เหี้ย เอาว่ะ งงเลยเหี้ยเอ้ย50 บาทสุดท้ายมาต่อทุนต่อชีวิตที่กูแม่ยังเหลือลมหายใจเฮือกสุดท้าย แหมกูนึกว่าจะหมดตัวซะแล้วกำลังจะบ่นอยู่เลยว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปเติมเงินก่อนเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่ แม่งแตกมาเลยสัตว์เท่าไรนะ ถ้าเกินทุนโอ้โหเกินทุนด้วยเอาว่า 2,000 บาทมา น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไอ้พวกเวร
อยากรวยก็แอดเลยที่ @sportwarp